สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักและชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์นะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคมาแบ่งปันครับผม โป๊ขัดรอยลักยิ้มยังไงไม่ให้ขึ้นขอบเป็นดวง ไปติดตามกันได้เลยครับ นี่คือรอยบุบลักยิ้มนะครับผม ก่อนอื่นเราจะมาขัดเปิดปากแผลกันเลยนะครับ งานนี้ผมจะใช้กระดาษทรายเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผม เพื่อไม่ให้คมมากครับ การขัดเปิดปากแผล ต้องขัดให้ออกห่างบริเวณแผลเล็กน้อยนะครับ มาดูส่วนบุบที่เสียหายกันนะครับ นี่ครับ เป็นจุดอยู่ตรงกลางนี่ครับ เราจะขัดบริเวณโดยรอบออกมาสักเล็กน้อยนะครับผม การขัดแบบนี้คือการสร้างเส้นกระดาษทรายเพื่อให้สีโป๊มายึดเกาะได้แน่นนะครับ จะสังเกตได้ว่าฟองน้ำจะไม่สามารถเข้าไปจุดหลุมตรงกลางได้นะครับ ผมจะใช้นิ้วรองกระดาษทรายเพื่อจะจิกลงตรงหลุมตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะโป๊สีโป๊ต้องขัดบริเวณแผลและบริเวณโดยรอบให้สีตายด้านก่อนนะครับ นี่คือหัวใจหลักในขั้นตอนแรกครับ ถ้าขั้นตอนนี้ขัดไม่ถึงมีโอกาสสีโป๊จะเป็นดวงได้ครับ ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ การโป๊รอบแรกผมลืมกดบันทึกกล้องครับผม การโป๊รอบแรกจะเป็นการโป๊กดรีดบางๆบริเวณแผลนะครับผม เมื่อสีโป๊แห้งแล้ว ให้ขูดเศษสีโป๊ที่มีดโป๊ออกและบริเวณชิ้นงานด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะโป๊รอบต่อไปครับ ในการโป๊รอบที่สองนะครับ เราจะโป๊ค่อมตรงแผลนะครับ จงใจทิ้งสีโป๊ไว้ตรงกลางให้เยอะๆครับผม ด้วยการกดนิ้วนางกับนิ้วชี้บังคับมีดโป๊นะครับ ใช้นิ้วโป้งดันตรงกลางยกขึ้นครับ ให้มีดโป๊ออกมาลักษณะโค้งแบบนี้นะครับ ผมกดทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม ลากลงมาประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นแตะสีโป๊เกลี่ยให้เต็มแผลก่อนครับ แล้วก็ตั้งมีดโป๊ลักษณะ สี่สิบห้า องศา ค่อยๆลากผ่านจุดเสียหายลงมาครับ พยายามให้สีโป๊ไปเหลืออยู่ตรงกลางแผลนะครับ ถ้าไม่เรียบเราสามารถลากซ้ำได้จนกว่าสีโป๊จะแห้งครับ หลังโป๊เสร็จทุกเที่ยวต้องทำความสะอาดมีดโป๊และบริเวณแผลเช่นเคยครับ รอบต่อไปเราจะโป๊ขึ้นบ้างนะครับ ลักษณะจะเป็นการโป๊สองหน้าครับ แบ่งครึ่งออกมานะครับผม กดน้ำหนักไปที่มีดโป๊ฝั่งที่เป็นขอบ พยายามให้ขอบบางที่สุดนะครับ แล้วจะสังเกตได้ว่าตรงกลางจะเหลือสีโป๊ที่มีลักษณะหนาๆเป็นเส้นแบบนี้นะครับ ตรงนี้คือจงใจทิ้งสีโป๊ไว้นะครับผม แล้วก็ไปแตะรีดอีกขอบฝั่งหนึ่งให้เรียบบางครับ แล้วทิ้งสีโป๊ให้มาบรรจบกันตรงกลางแผลครับผม เพื่อเหลือสีโป๊เติมไว้ในส่วนที่เสียหายครับ แล้วก็เก็บขอบทำความสะอาดมีดโป๊เช่นเคยครับ ทุกรอบครับผม การโป๊ขอบให้บางจะเป็นการง่ายต่อการขัดน้ำในขั้นตอนต่อไปนะครับ แต่อย่าเน้นขอบบางจนลืมนะครับผมว่าจุดที่เสียหายอยู่ตรงนี้นะครับ บางคนโป๊ไปเน้นแต่ขอบบางจนลืมเลยว่าหัวใจหลักคือการโป๊จุดที่เสียหายให้เต็มครับผม หลังจากโป๊มาสามเที่ยว จุดที่เป็นลักยิ้มก็เต็มแล้วนะครับผม อีกสองเที่ยวสุดท้ายจะเป็นการโป๊เผื่อขัดกระดาษทรายครับ การโป๊ในสองรอบสุดท้าย ผมจะโป๊ขยับออกมาจากรอยเส้นกระดาษทรายที่เราสร้างเอาไว้นะครับ การจะโป๊รอยต่อสีโป๊ให้เรียบ อยู่ที่การบังคับมีดโป๊นะครับผม ยกข้างที่ต้องการให้เรียบขึ้นเล็กน้อยครับ แล้วถ่ายน้ำหนักไปอีกฝั่งหนึ่งครับ การจะเก็บขอบเที่ยวสุดท้าย ต้องเคลียร์สีโป๊ที่มีดโป๊ออกก่อนนะครับ แล้วก็ไปกดรีดที่ขอบสีโป๊ครับผม เคลียร์ขอบให้บางที่สุดครับ เพื่อให้ง่ายและสะดวกต่อขั้นตอนขัดน้ำกระดาษทรายครับ โป๊รอบสุดท้ายผมจะโป๊ไปด้านข้างบ้างนะครับ การโป๊สลับกันหลายๆข้าง จะช่วยให้สีโป๊ลงไปในจุดที่เสียหายได้สมบูรณ์ครับ สังเกตนะครับว่าผมจะโป๊ขยับออกจากวงเล็กน้อยทุกรอบนะครับ และการจะทำสีโป๊ให้เรียบระหว่างรอยต่อมีดโป๊ก็ทำเทคนิคเดียวกันนะครับผม จะเน้นขอบให้บางครับเสร็จรอบนี้ก็จะเป็นการเสร็จขั้นตอนการโป๊ลักยิ้มแล้วครับ ผมขออนุญาตทวนขั้นตอนนะครับ เริ่มจากจุดกลางแผลครับ แล้วก็มาขัดเปิดแผล แล้วก็มาโป๊ไล่ระดับขั้นตอนจนครบนะครับ สีโป๊ในส่วนนี้เราจะไม่ได้ขัดกระดาษทรายไว้นะครับ เพราะเราโป๊ล้นออกมาให้เหลือเผื่อขัดครับเพราะฉะนั้นเวลาขัดต้องร่อนแน่นอนครับผม ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการขัดน้ำด้วยกระดาษทรายนะครับ ก่อนอื่นผมจะทาผงดำเพื่อให้เห็นความแตกต่างนะครับ คุณผู้ชมจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับในงานขัดแผลลักยิ้ม ผมจะไม่ใช้กระดาษทรายที่มีความคมมากนะครับ ผมจะใช้กระดาษทรายเบอร์สามร้อยยี่สิบครับ ใช้รองกันสองแผ่นนะครับ ไม้ขัดมีลักษณะหน้าแข็งนะครับ ไม้ขัดหน้าแข็งจะเป็นตัวช่วยให้แผลราบสนิทเท่าๆกันครับ เราจะเริ่มขัดตรงกลางก่อนนะครับผม ให้เน้นไปตรงจุดที่เสียหายก่อนครับให้วางหน้าไม้วัสดุขัดให้แนบกับชิ้นงานนะครับผม ค่อยๆขัดเน้นไปตรงบริเวณที่มีความเสียหาย ไม้ขัดหน้าแข็งจะช่วยบังคับให้หน้าสีโป๊เรียบเนียนเท่าๆกันครับ สังเกตได้นะครับ ว่าจะโดนแต่บริเวณที่มีความสูงเท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่กับการที่เราจับไม้ด้วยนะครับ ค่อยๆขัดไล่จากบริเวณในออกมาก่อนนะครับให้วางหน้าไม้ให้เต็มหน้า แต่เราใช้การถ่ายน้ำหนักไปที่จุดนั้นๆนะครับผม จะสังเกตว่าขอบตรงนี้จะล่อนนะครับ เนื่องจากเราไม่ได้ขัดกระดาษทรายไว้ครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ายังไงเราต้องขัดออกให้หมดอยู่แล้ว สีโป๊ที่เราโป๊เผื่อไว้ตอนขั้นต้น จะเป็นตัวป้องกันกระดาษทรายไปโดนส่วนอื่นครับผม จากนั้นเราก็ค่อยๆขัดไล่หน้าไปเรื่อยๆนะครับ มาดูขอบแผลกันครับ ลักษณะแบบนี้เริ่มจะได้แล้วนะครับ แต่ว่ายังหนาเกินไปอยู่นะครับ ขอบตรงนี้ก็ยังไม่กลืนครับ เราจะค่อยๆขัดไล่ไปเรื่อยๆนะครับผม ให้สังเกตจุดกลางแผลนะครับ ค่อยๆขัดไล่ไปเรื่อยๆครับผม มาดูลักษณะการวางไม้ที่ถูกวิธีนะครับ เราจะไม่ตะแคงไม้ขัดไปหน้าใดหน้าหนึ่งนะครับ เราต้องวางให้แนบสนิทครับผม แล้วก็ขัดให้ผ่านหน้าแผลครับ โดยที่เราต้องกดน้ำหนักตรงส่วนที่เราอยากให้โดนครับผม ขัดสลับไปสลับมา ขัดผ่านหน้าแผลไปมานะครับ เราจะไม่ขัดจิกไปที่จุดใดจุดหนึ่งนะครับ จะสังเกตได้ว่าตอนแรกที่เราโป๊เราโป๊ไว้เยอะมากนะครับ แต่ที่จะใช้งานจริงๆ ก็จะเหลืออยู่ในบริเวณแผลนี่แหละครับ แบบนี้แหละครับที่บอกว่าโป๊เผื่อขัด ผมจะลองเช็คให้คุณผู้ชมดูนะครับ ว่ามีความเรียบเท่าไหร่ ผมจะทาผงดำให้มองเห็นชัดๆนะครับ ผมจะใช้กระดาษทรายเบอร์สามร้อยยี่สิบแผ่นเดิมนะครับ ขัดในลักษณะกดให้ผ่านหน้าแผล ไม่ถ่ายเทน้ำหนักไปทางใดทางหนึ่งนะครับ เพื่อให้เห็นครับว่าแผลที่เราขัดได้ลงอย่างสม่ำเสมอกันไหม ถ้าไม่มีคราบผงดำหลงเหลืออยู่ในบริเวณใดบริเวณหนึ่ง ก็แสดงว่าผิวงานได้เรียบเท่ากันแล้วครับผม ก่อนจะจบงานขัดน้ำไปขั้นตอนพ่นสีรองพื้น เราต้องลูบปากแผลออกห่างด้วยกระดาษทรายเบอร์หกร้อยนะครับ เพื่อละอองสีพื้นจะได้ไปยึดเกาะกับชิ้นงานส่วนอื่นครับผม มาดูรอยแผลลักยิ้มหลังจากการโป๊และหลังจากการขัดน้ำเสร็จ เตรียมรอพ่นสีรองพื้นได้แล้วครับ ต้องทำให้ได้ออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนี้ก็ปิดกระดาษกาวพ่นสีรองพื้นครับผม ถ้าทำตามขั้นตอนตามที่ผมทำนี้ รับรองเลยครับว่าสีพื้นตรงนี้จะไม่เป็นดวง และเวลาพ่นสีรองพื้นไป บริเวณสีโป๊ตรงนี้จะไม่ขึ้นขอบแน่นอนครับผม ในคลิปนี้ผมจะไม่ทำถึงขั้นตอนพ่นสีรองพื้นนะครับ สีรองพื้นก็จะพ่นอยู่สองเที่ยวครับผม คลิปวิดีโอนี้มาแนะนำขั้นตอนการทำยังไงไม่ให้ขอบสีโป๊หลังขัดเป็นดวงนะครับผม ถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้มีความผิดพลาดประการใด ผมต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีคำถามมีคำติชม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ผมยินดีรับฟังข้อเสนอแนะจากทุกท่านเลยครับ ผมหวังอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอที่ผมทำนี้จะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามก็ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ